คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวเลขในดวงใจนะครับนะกำลังค้นหาตัวเลขอยู่ นะครับณวันนี้แล้ววันที่หวยจะออกนะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของสถิติ คร่าวๆก่อนละกันนะครับ ก่อนที่จะรีบวิ่งไปที่แผงหวยนะครับพุธที่30ธันวาคม63ครับเลขกำลังวัน อันนี้ผมดูย้อนหลังนะ30ธันวาคมเลขกำลังวัน นะครับ492 598แล้วก็เลขรองเลข1กับเลข1กับเลข1แล้วก็เลข5นะครับ ก็จับคู่ได้อย่างนี้49 42 45 48 41 4 92 95 98 91 52 25 28 21 58 51 81นะครับ นี่กันในส่วนของเลขเปิ้ลนะครับ แต่ว่าเราดูในส่วนของออกเลยละกัน นะครับในวันนี้มันออก6 28 กับ19ใช่ปะนี่28และ28และ19นะครับ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะ ถามว่าทำไมในบางงวดผมมันหลุดเข้าแต่เลขวิ่ง ผมยังนำเสนออยู่ เพราะว่ามันมีสถิติที่มันเคยเข้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ยังมีสถิติที่เข้าอยู่นะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของ มหาเศรษฐีวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม 64 นะครับ เลขรางวัล1และ6นะครับ นี่ครับในตารางเลขรางวัล8 5 2ในตารางสูตรโบราณครับ8 5 0 4 5 2 เลขรองครับคือเลข1เมื่อนำมาประกบคู่ระหว่างเลขหลักและเลขรองนะครับ ได้ 8 5 8 0 8 4 8 2 8 1 5 0 5 4 5 2 5 1 0 4 0 2 0 1 4 2 4 1 2 1นะครับในงวดนี้ออกอะไรออก3 9 5 และ15นะครับ นี่ครับ15อันนี้มาตัวกลับ นะครับ1551นะครับ เพราะว่าสูตรโบราณเราจะไม่ทราบว่ามาบนหรือมาล่างนะครับแต่ว่าโอกาสมามัน อันนี้ดูสถิติแล้วกันนะครับจันทร์ที่1กุมภาพันธ์64ครับเลขรางวัลเลข479นะครับ เราดูในตารางมหาเศรษฐีครับ9 6 7 4 6 5แล้วก็เลข2กับเลข0นะครับ ในเลขรางวัลครับ9 6 9 7 9 5 9 7 9 4 9 5 9 2 9 0 7 6 7 4 7 5 7 2 7 0 6 4 6 5 6 2 6 0 5 4 5 2 5 0 2 4 2 0 0 4นะครับในวันนี้ออกอะไรออก307กับ97นะครับนี่97วางตรงเลยข้างล่าง อันนี้จับไว้70ออก0 07นะครับ มหาเศรษฐีครับวันอังคารที่16กุมภาพันธ์64ครับเลขรางวัล613นะครับ ในตารางครับในตารางสุดโบราณ378แล้วก็574นะครับเลขรองเลข0กับเลข1นะครับจับคู่จะได้เยอะคู่หน่อยนะครับแต่งวดครับงวดไหนจับคู่เยอะคู่น้อยนะครับตามสูตรโบราณ37 38 35 34 30 31 78 70 74 75 71 85 84 80 81 54 50 51 40 41แล้วก็01นะครับในงวดนี้ออกอะไรออก603และ39อันนี้นี่ครับมา3003นะครับ อันนี้คือมาตัวบน2ตัว นะครับ จริงๆมาหลักร้อยด้วยนะเห็นไหมกันในหลักร้อยไว้ นะครับกลายว่ามา3ตัวรองที่1เลยครับ ต่อมาครับมหาเศรษฐีวันจันทร์ที่1มีนาคมครับ มหาเศรษฐีวันจันทร์ที่1มีนาคมเลขรางวัล479นะครับ479นะครับในตาราง9 6 7 4 6 5แล้วก็เลข2กันเลข2กับเลข0นะครับ ในเลขรางวัลครับ479นะครับก็จับคู่จากในตาราง96 97 94 95 92 90 74 7 76 74 72 75 70 64 65 62 60 54 52 50 24 20 04นะครับ ในงวดนี้ออกอะไรออก538กับ73 538กับ73นะครับมาไหม ออก73มาแต่ส่วนของตัวของเลขวิ่งครับ73ข้างล่าง นะครับ เรามาดูในส่วนของมหาเศรษฐีวันอังคารที่16มีนาคมครับ64เลขรางวัล613นะครับ เลขในตารางครับ37 378 574แล้วก็เลขรองเลข0กับเลข1นะครับเลขรางวัลครับ613นะครับ เลขรางวัล613เมื่อจับคู่จากในตารางครับก็จะได้38 37 35 34 30 31 78 75 74 70 71 85 84 80 81 54 50 51 40 41แล้วก็01อันนี้ในส่วนของเลขเปิ้ลกับการเลขร้อย งวดนี้ออก422และ19นะครับ422 19เลขรางวัล422 19ใช่ปะเลขรางวัลมาว่ะเห็นไหมมานะเห็นมานะครับเห็นไหมเลข1มาข้างล่างเลขรางวัลมาข้างล่างนะครับ บางงวดจะมาในส่วนของเลขรางวัลนะครับแต่บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเราก็มาดูกัน นะครับ เรามาดูของพฤหัสที่1เมษายน64กันบ้าง ในตารางครับ503 709แล้วก็เลข2เลข1นะครับ เลขรางวัลครับ1เมษายนนะครับเลขรางวัล358นะครับ เน้น จับคู่ก็เป็น53 50 53 57 59 52 51 03 07 09 02 01 37 39 32 31 79 72 71 92 91 21นะครับแล้วกันในหลักกันตัวเบิ้ลแล้วก็กันหลักร้อย นะครับในวันนี้ออก270กับ05นะครับ0550 0550มา2ตัวล่างเลยนะครับแล้วก็07มา70นะครับ70มา07เห็นไหมครับ ต่อมาครับมหาเศรษฐี16เมษายน64นะครับเรามาดูเลขรางวัล634นะครับ ในตาราง617 613 413แล้วก็เลขรอง8และ0นะครับ ในงวดนี้จับคู่ออกมานะครับก็จะเป็น6 1 6 3 6 8 6 0 6 4 1 3 3 4 3 8 3 0 4 8 4 0 8 0นะครับในงวดนี้ออก787กับ56ใช่ไหม เลขรางวัลมัน613นะครับในงวดนี้มันเลขกำลังวันอีกแล้วครับเลขรางวัลมาเลข6มาข้างล่าง ถ้าสังเกตเลขรางวัลมาแทบตลอดนะแต่ว่าบางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ จะได้นำมาพิจารณาร่วมกับอันอื่นแต่ว่าผมจะมีในส่วนของที่จับคู่ไว้ให้ด้วยงวดนี้ไม่เยอะครับน้อยคู่ นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัวเลข2พฤษภาคมออกอะไร เดี๋ยวก่อนเรามาดูก่อน2พฤษภาคมตรงกับวันอาทิตย์นะครับเลขรางวัลเลข1กับเลข6ใช่ไหม เลข1กับเลข6อันไหนต่อครับ8 5 6 3 5 2นะครับเลขรางวัลเลข1กับเลข6นะครับในตาราง จับคู่ก็เป็น8 5 8 5 8 6 8 3 8 2 5 6 5 3 5 2 6 3 6 2 3 2นะครับในงวดนี้ออกอะไร แป๊บนะครับ ในงวดนี้มันออก2พฤษภาคมออก2พฤษภาคมออก272ใช่ไหม272ออก272 2ตัวล่างออก18 18นะฮะ มาตรงนี้ครับ มาในส่วนของเลขวิ่ง มาในส่วนของตารางครับเลข2นะครับมาขนาดหัวท้าย นะครับแล้วก็มาเลขวิ่งตรงนี้ ตัวเลข6ปั๊ม นี่ไงมันวิ่งเลข6ใช่ไหม ใช่ปะ ไม่ใช่สิ นี่เอามาในส่วนของเลข2ขออภัย นะครับพอเร่งรีบก็นะ อ่ะโอเคครับ นี่ครับมาในส่วนของนี่ เลข2มาหลักร้อยแล้วก็ หลักหน่วยนะครับแต่ในส่วนของเลขวิ่งมาอีกแล้ว นี่เลขวิ่ง มันวิ่ง16สักครู่นะครับ มันวิ่งเลข1กับเลข6ใช่ปะนี่ เลข1กับเลข6มาข้างล่างแล้วเลขวิ่งเปอร์เซ็นต์มาข้างล่างเยอะเนาะเห็นไหม เลข1ออก18ต่อมาเรามาดูในส่วนของนี่ละ อ่ะเลขอะ วันอาทิตย์ที่10ดินสอร่วง วันอาทิตย์ที่16พฤษภาคมนะครับเลขรางวัล ในงวดนี้ ก็จะเป็นอะไรนะ อ่ะตรงกับวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับเลขวันอาทิตย์จะเป็นอะไร นะครับเลขรางวัลครับนี่เรามาดูเลขรางวัลคือ6 4 5นะครับเห็นไหม6 4 5เรามาดูในส่วนของในตารางกันนะครับตัวนี้งวดนี้เลขไม่เยอะนะครับ ในสูตรของโบราณนะครับ เรามาดูในเลขรางวัลก็จะเป็น8 5 6แล้วก็ 3 5 2เราก็ต้องมารอลุ้นกันละว่าเป็นตัวเลขอะไร นะมา สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัวเลขนะขออภัยงวดนี้มาช้าจริงๆ นะครับแต่ว่ามาช้าที่กว่าไม่มานะครับเรามาดูครับยังมีเวลา8 5 6 3 5 2เรามาจับคู่ให้ครับ8 5 8 6 8 3 8 2 5 6 5 3 5 2 6 3 6 2แล้วก็3 2กันสักหน่อยไหม กัน6 6 4 4 5 5กันในหลักร้อยก็เป็น 6xx 6xx 4xx 5xx นะครับออกอะไรรอลุ้น โอเคแคปเจอร์เลยครับ ก็ดูเสร็จก็วิ่งไปแผงลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการเสี่ยงดวงจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันออกมาสดๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า วันนี้ติดภารกิจเยอะเลยมาลงตัวเลขช้า นะครับ ก็มันไม่ได้ยากนะตรงนี้ไม่ได้นำพิจารณาอะไรมากนะครับก็คือจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถดูคร่าวๆร่วมกับสูตรอื่นก็ได้ที่ผมลงให้นะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหน่วย โชคเศรษฐีหมื่นล้านครับขอให้ท่านโชคดีนะมีชัย ขอให้ถูกเงินล้านทุกท่านเลยครับ ผมมั่นใจว่างวดนี้เขาต้องกลับมาเดินเต็มที่นะครับสวัสดีครับ